นี่ครับ แม่น้ำพุ กำลังเก็บหน่อไม้ครับนี่ครับผลผลิตที่บ้าน ครับหน่อไม้ เขาเรียกหน่อไม้อะไรนะพึ่ง
หน่อไม้กิมซุง
ฮะ
กิมซุง
กิมซุงครับหน่อไม้กิมซุงคืออะไรผมก็ไม่รู้จักเหมือนกัน <laughs> นี่ครับเป็นหน่อ
ออกออกตลอดปี
มีให้เก็บตลอดปีครับ นี่ครับ อยู่บ้านเราสบายสุดครับ เก็บผักเก็บ อะไรกินได้ตลอดครับนี่ครับหน่อไม้ ต้องใช้ฟางนะครับอบให้มันมีความชื้นแล้วหน่อไม้มันจะขึ้นไหว นี่ครับ เป็นวิถี ชาวบ้านเลยครับ นี่ครับ
ใช่วิธีชาวบ้าน
หาอยู่หากิน
เป็นวิธีทำ
นี่ครับ เป็นเทคนิคของ ที่นี่เลยครับอืม
การปลูกอืม
เยอะเลยนะครับหน่อไม้นี่ครับ เก็บแป๊บเดียวนี่ นี่แค่ต้นเดียวนะครับ แค่กอเดียวไม่ใช่ต้นเนาะเขาเรียกกอเนาะหน่อไม้ กอไผ่เนาะ
ใช้ที่บ้าง
นี่ครับผม นี่ครับบรรยากาศรอบๆครับ บ้านเรา ความสุขในแบบของเราครับ มะม่วงก็กำลัง นี่ครับ กำลังออก ออกดอกใช่ไหมพึ่งเขาเรียกดอกใช่ไหม นี่ครับ
สงกรานต์เราก็จะได้
สงกรานต์มาอีกรอบน่าจะ เต็มต้นนะครับมะม่วง ดกทุกปี
สงกรานต์จะได้กินไงมีทุกมีสิทธิ์มีสิทธิ์
อ่า
สงกรานต์เราก็จะได้กินผลผลิตแล้ว
นะครับ ไหนดูดูหน่อยได้เยอะยัง
นี่แล้ว
นี่ครับเก็บแป๊บเดียวครับผม
บอกมากินเดี๋ยวเราจะทำแกงหน่อไม้กินกัน
บ่อปลาครับ บรรยากาศบ่อปลา เพิ่งนี่อะไรนี่กระท้อนหรือกระท่อมเนี่ย
ไอ้นั่น
<laughs>
ย่างนา
นี่ครับ สวนรอบๆบ้านครับ อืม กล้วยกล้วย มีกล้วยด้วยนี่ครับมะม่วงกำลังเป็นลูกนะครับตอนนี้ กำลังออกรวงเลยเรียกว่าดอกครับ นี่ครับกำลังจับเขียวเขียวเขียวๆนี่คือผลมันทั้งนั้นเลยนะครับ โอเคครับผมแค่นี้ก่อนครับ